นับถอยหลัง สิบเจ็ด วัน Switch สอง วางจำหน่าย น้ำหนักที่เพิ่มขึ้น แฟนปูนินจะไหวไหม สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของตัวน้ำหนักนะครับ แต่ไม่ใช่น้ำหนักของเกมเมอร์ผู้เล่นนะครับ แต่มันคือน้ำหนักของตัวเครื่องเล่นเกมที่ชื่อว่า Nintendo Switch สอง นะครับ อย่างที่เพื่อนๆได้รับทราบข้อมูลของตัวสเปค ในขนาดของตัวเรื่องน้ำหนักกันไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับว่าตัวขนาดน้ำหนักของตัว Nintendo Switch สอง นั้นมีขนาดน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมากกว่าตัวก่อนนะครับ หรือว่าตัวโมเดลเก่านั้นอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เพราะมันมีน้ำหนักรวมอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสามสิบสอง กรัมนะครับ ตัวเลขอาจจะไม่ได้เป๊ะมากนะครับ แต่จะอยู่ในช่วงประมาณ ห้าร้อยสามสิบ กรัม ซึ่งถ้าหากไปเปรียบเทียบกับตัว Nintendo Switch ตัวรุ่นก่อน ก็จะอยู่ในขนาดน้ำหนักที่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบแปด กรัม ตีเป็นตัวเลขกลมๆก็คือ สี่ร้อย กรัมนะครับ พอ สี่ร้อย กรัมนะครับ กับ ห้าร้อยสามสิบสอง กรัมนะครับ ประมาณมีความแตกต่างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกว่าตัว Nintendo Switch ที่เพื่อนๆใช้งานอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ เมื่อถ้ามันมีตัวขนาดน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมเนี่ย มันจะหนักขนาดไหนก็ให้เพื่อนๆลองเอาตัวไข่ไก่นะครับ มาลองวางดูบนตัว Nintendo Switch จำนวนอยู่ที่ประมาณสัก สาม ฟองนะครับ ซึ่งไข่ไก่ฟองหนึ่งเนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณเกือบๆจะ ห้าสิบ กรัมนะครับ สาม ฟองวางดูนะครับ น้ำหนักมันรู้สึกมีความแตกต่างไหม ผมเชื่อนะครับ แตกต่างอย่างแน่นอนนะครับ เพราะขนาดทอดไข่ไก่เนี่ยประมาณฟองหนึ่งที่เราถืออยู่นี้ก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่ามันก็มีน้ำหนักอยู่ในระดับหนึ่ง แต่เนี่ยต้องถือไข่ไก่ถึง สาม ฟองแล้วมาวางนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าน้ำหนักในการเล่นของตัวโหมดพกพาหรือว่าโหมด handheld นั้น มันอาจจะส่งผลกระทบกับตัวประสบการณ์ในการเล่นอย่างแน่นอนนะครับ เพราะมันมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะครับ การที่จะนอนเล่นนะครับ หรือจะถือเล่นในระยะเวลานานๆ ความเมื่อยล้ามันก็ย่อมที่จะเกิดขึ้นได้เร็วมากกว่าการเล่นตัว Nintendo Switch ตัวรุ่นแรกอย่างแน่นอนนะครับ เพราะหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของตัวน้ำหนักที่มันเพิ่มขึ้น แต่ถ้าถามว่าไอ้เรื่องตัวน้ำหนักที่มันเพิ่มขึ้นมานั้น มันก็ไม่ได้ว่าอยู่ๆมันจะขึ้นมาโดยที่ไม่มีเหตุผลนะครับ เพราะถ้าเพื่อนลองดูกับตัว Nintendo Switch สอง ก็จะเห็นว่าตัวขนาดของตัว Nintendo Switch สอง นั้น มันก็มีตัวขนาดที่ใหญ่มากกว่าตัว Nintendo Switch หนึ่ง นะครับ เมื่อตัวชิ้นชิ้นงานของตัว Nintendo Switch สอง นั้นมันมีขนาดที่ใหญ่เพิ่มขึ้น มันก็หนีไม่พ้นนะครับ ที่จะต้องมีตัว body ที่มากขึ้น มันก็ต้องส่งผลกับตัวการสร้างตัวโครงสร้างที่เพิ่มขึ้น และก็ต้องแลกมากับตัวขนาดน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ และอย่าลืมว่าตัว Joy-Con ของ Nintendo Switch สอง นั้นก็มีขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ทั้งซ้ายและขวา มันก็อาจจะช่วยในเรื่องของการบังคับการ control นะครับ กับการเล่นเกมต่างๆ ในตัวแบบโหมดพกพานั้นมีความกระชับมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็บอกได้เลยว่าตัวน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม ที่บางคนอาจจะบอกว่ามันหนักไป แต่เมื่อแลกกับประสบการณ์ในการใช้งานจริงๆนะครับก็อาจจะบอกว่าไม่เป็นไรหรอกนะครับเดี๋ยวยกเวทนิดๆหน่อยๆนะครับทำให้กล้ามเนื้อมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับก็จะทำให้การเล่นตัวเกม Nintendo Switch สอง เล่นได้แบบอย่างยาวนานต่อเนื่องไม่รู้สึกเมื่อยล้าก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะถ้าหากไปเปรียบเทียบกับตัวเครื่องเล่นเกมพกพานะครับในสายฝั่ง พี ซี ใครที่เคยลองเล่นนะครับ ก็จะรู้อยู่แล้วว่าน้ำหนักระดับแบบห้าร้อยกรัมเนี่ยโอ้โหเบเบนะครับก็เพราะพวกเขานั้นอยู่ในระดับแบบหกร้อย เจ็ดร้อยกรัมใช่ไหมครับก็ถือว่ามีน้ำหนักที่สูงแต่หลายๆคนก็ยังคงติดกับการใช้งานในตัวเครื่องเล่นเกมพกพาแบบ พี ซี Handheld อย่างงอมแงมนะครับซึ่งถ้าหากถามผมว่าตัวเครื่องเล่นเกมพกพา พี ซี Handheld ที่ผมเคยใช้นะครับที่มีน้ำหนักที่จะบอกว่ามันเบาที่สุดก็ว่าได้นะครับก็น่าจะเป็นตัวอ่าตัว ตัว Antec Core นะครับตัว เอช เอส เอช เอส ถ้าจำไม่ผิดนะจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณสักประมาณ ห้าร้อยกว่ากรัมนะครับเกือบเกือบจะหกร้อยกรัมนะครับก็ถือว่าเป็นตัวน้ำหนักที่มีความใกล้เคียงกับตัว Nintendo Switch สอง นะครับอ่ะอันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลที่เอามาพูดคุยกับเพื่อนๆในแง่เรื่องของตัวน้ำหนัก Nintendo Switch สอง นะครับส่วนเพื่อนๆมองว่าตัว Nintendo Switch สอง นั้นมันก็ไม่ได้หนักหรอกนะครับห้าร้อยกว่ากรัมเองชิวๆนะครับหรือบางคนก็บอกว่าเออมันก็มีส่วนเหมือนกันนะในเมื่อน้ำหนักที่มันเพิ่มขึ้นก็อาจจะทำให้การเล่นในแบบหมดบทพกพานั้นก็คงจะไม่ได้มีความสะดวกสบายเหมือนกับการเล่นบนตัว Switch หนึ่งก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้ในตัวคลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเตรียมพบกับในตัวคลิปนับถอยหลังกับวันต่อไปของ Nintendo Switch สอง สวัสดีครับ